ณ ดินแดนที่ซึ่งสายฝนกลายเป็นเพียงความทรงจำเลือนราง แสงแดดแผดจ้าลงบนผืนดินที่แตกระแหง ความหวังของผู้คนเหือดแห้งไปพร้อมกับแหล่งน้ำที่กำลังจะหมดสิ้น นี่คือเรื่องราวของความแห้งแล้งที่กำลังคืบคลานเข้ามา กลืนกินชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ เสียงกระซิบของลมที่พัดผ่านทุ่งหญ้าแห้งกรอบ บอกเล่าถึงความยากลำบากของเหล่าสรรพสัตว์ พวกเขาต้องดิ้นรนเพื่อหาแหล่งน้ำเพียงน้อยนิด เพื่อประทังชีวิตให้รอดพ้นไปในแต่ละวัน ภาพของฝูงวัวผอมโซที่เดินคอตก สะท้อนให้เห็นถึงความสิ้นหวังของผู้เลี้ยงที่ต้องเผชิญหน้ากับวิกฤตการณ์นี้ในอดีต ที่แห่งนี้เคยเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความเขียวขจี แม่น้ำลำธารไหลรินนำพาความชุ่มชื้นมาสู่ทุกชีวิต แต่กาลเวลาและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ได้นำพาความแห้งแล้งมาสู่ผืนแผ่นดินแห่งนี้ ต้นไม้ที่เคยสูงตระหง่านกลับยืนต้นตายอย่างโดดเดี่ยว ใบไม้ร่วงโรยลงสู่พื้นดิน กลายเป็นเชื้อเพลิงให้กับไฟป่าที่พร้อมจะโหมกระหน่ำ ชาวบ้านต่างเฝ้ารอคอยฤดูฝนที่จะมาถึง แต่ท้องฟ้ากลับว่างเปล่าไร้ซึ่งเมฆฝนที่จะนำพาความหวังมาให้ พวกเขาต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด เรียนรู้ที่จะกักเก็บน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ และหาพืชที่สามารถทนทานต่อสภาพอากาศที่แห้งแล้งได้ การเดินทางครั้งนี้จะพาไปสำรวจผลกระทบของความแห้งแล้งในสถานที่ต่างๆทั่วโลก ตั้งแต่ทวีปแอฟริกาที่เผชิญกับภัยแล้งซ้ำซาก ไปจนถึงทวีปเอเชียที่แหล่งน้ำกำลังลดน้อยลงอย่างน่าใจหาย จะได้รับชมเรื่องราวของชุมชนที่ต้องอพยพออกจากบ้านเกิด เพื่อแสวงหาแหล่งน้ำและอาหารในดินแดนอื่น ได้เห็นถึงความพยายามของนักวิทยาศาสตร์และนักอนุรักษ์ ที่กำลังค้นหาวิธีแก้ไขปัญหาความแห้งแล้งอย่างยั่งยืน ความแห้งแล้งไม่ได้เป็นเพียงแค่ภัยพิบัติทางธรรมชาติ แต่เป็นปัญหาที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ การตัดไม้ทำลายป่า การใช้ทรัพยากรอย่างไม่ยั่งยืน และการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง แต่ก็ยังมีความหวัง เพราะผู้คนจำนวนมากเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์น้ำ การปลูกป่าและการใช้พลังงานสะอาด พวกเขากำลังร่วมมือกันสร้างโลกที่ยั่งยืน เพื่อให้ลูกหลานได้มีชีวิตอยู่ในโลกที่ไม่ต้องเผชิญกับความแห้งแล้งในบางพื้นที่ เกษตรกรได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาใช้ระบบน้ำหยดเพื่อลดการสูญเสียน้ำและปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย เพื่อให้สามารถทำการเกษตรได้แม้ในสภาพอากาศที่แห้งแล้ง ในขณะที่บางชุมชนได้ฟื้นฟูแหล่งน้ำตามธรรมชาติ โดยการขุดลอกคลองสร้างฝายและปลูกต้นไม้ริมน้ำเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผืนดิน และสร้างความหลากหลายทางชีวภาพ การแก้ไขปัญหาความแห้งแล้งต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐภาคเอกชน และภาคประชาชนทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อม และใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน เพื่อสร้างโลกที่ดีกว่าสำหรับทุกคน การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ ในชีวิตประจำวันสามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้ การประหยัดน้ำการลดการใช้พลังงาน และการรีไซเคิลล้วนเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ความแห้งแล้งเป็นสัญญาณเตือนภัยที่บอกให้รู้ว่า เรากำลังใช้ชีวิตเกินขีดจำกัดของโลก เราต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของลูกหลาน เราต้องสร้างโลกที่ยั่งยืน เพื่อให้พวกเขามีชีวิตอยู่ในโลกที่อุดมสมบูรณ์ และไม่ต้องเผชิญกับภัยพิบัติที่เกิดจากการทำลายสิ่งแวดล้อม การเดินทางในคลิปวิดีโอนี้ จะพาไปพบกับแรงบันดาลใจ และแนวทางแก้ไขปัญหาความแห้งแล้ง ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และร่วมกันสร้างโลกที่ดีกว่าสำหรับทุกคน แม้ว่าสถานการณ์จะดูสิ้นหวัง แต่ก็ยังมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เพราะมนุษย์มีความสามารถในการปรับตัว และแก้ไขปัญหาเราสามารถเอาชนะความแห้งแล้งได้ หากเราร่วมมือกัน และมุ่งมั่นที่จะสร้างโลกที่ยั่งยืน ความแห้งแล้งเป็นบททดสอบครั้งสำคัญ ที่จะพิสูจน์ถึงความสามารถในการอยู่รอดของมนุษย์ เราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต และสร้างอนาคตที่ดีกว่าสำหรับทุกคน การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากตัวเราเอง เริ่มต้นจากการตระหนักถึงปัญหา และลงมือทำในสิ่งที่เราทำได้ แม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อย แต่ก็มีความหมายอย่างยิ่ง ร่วมเดินทางไปในโลกที่กำลังเผชิญหน้ากับความแห้งแล้ง และค้นหาความหวังที่ยังคงอยู่ เพื่อสร้างโลกที่ยั่งยืนสำหรับคนรุ่นต่อไป ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมุ่งหน้าสู่ทวีปแอฟริกา ดินแดนที่ความแห้งแล้งกัดกินพื้นที่อย่างต่อเนื่องยาวนาน ส่งผลกระทบต่อชีวิต ความเป็นอยู่ของผู้คนนับล้าน ชีวิตของพวกเขาผูกพันกับสายน้ำและผืนดิน เมื่อฝนไม่ตกตามฤดูกาลแม่น้ำเหือดแห้งพืชผล เสียหายความหิวโหย ก็ตามมาในแถบจะงอยแอฟริกา ความแห้งแล้งเป็นปัญหาเรื้อรังที่ซับซ้อน ปัจจัยหลายอย่างทั้งสภาพภูมิอากาศที่แปรปรวน การตัดไม้ทำลายป่า และการบริหารจัดการน้ำที่ไม่มีประสิทธิภาพ ล้วนแต่มีส่วนทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง ชาวบ้านต้องเผชิญกับความยากลำบากในการหาแหล่งน้ำสะอาด เพื่อดื่มกิน และทำการเกษตร พวกเขาต้องเดินทางไกลหลายกิโลเมตร เพื่อหาน้ำเพียงเล็กน้อยมาประทังชีวิตในบางพื้นที่ ความขัดแย้งเรื่องน้ำทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ไม่เพียงพอต่อความต้องการของทุกคน การแย่งชิงน้ำนำไปสู่ความรุนแรง และการพลัดถิ่นทำให้สถานการณ์ด้านมนุษยธรรมยิ่งเลวร้ายลงไปอีก อย่างไรก็ตามท่ามกลางความสิ้นหวัง ก็ยังมีความหวังริบหรี่หลายองค์กรพัฒนาเอกชน และหน่วยงานระหว่างประเทศกำลังทำงานอย่างหนัก เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากความแห้งแล้ง พวกเขาสร้างบ่อน้ำบาดาลแจกจ่ายอาหาร และให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการน้ำอย่างยั่งยืน นอกจากความช่วยเหลือจากภายนอกแล้ว ชาวบ้านเองก็พยายามปรับตัวเพื่อรับมือกับความแห้งแล้ง พวกเขาเรียนรู้เทคนิคการเกษตรแบบใหม่ ที่ใช้น้ำน้อยลงและปลูกพืชที่ทนทานต่อสภาพอากาศที่แห้งแล้ง พวกเขายังร่วมมือกันสร้างระบบกักเก็บน้ำฝน เพื่อให้มีน้ำใช้ในช่วงฤดูแล้ง ในประเทศเซเนกัลมีโครงการริเริ่มที่น่าสนใจในการปลูกต้นไม้ เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศที่เสื่อมโทรม โครงการนี้ช่วยลดการพังทลายของดิน เพิ่มความชื้นในอากาศ และสร้างแหล่งอาหารและรายได้ให้กับชาวบ้าน การฟื้นฟูพื้นที่แห้งแล้งต้องใช้เวลานาน และต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน รัฐบาลต้องมีนโยบายที่ชัดเจนในการจัดการน้ำอย่างยั่งยืน และส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด เพื่อลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในทวีปเอเชีย ความแห้งแล้งก็เป็นภัยคุกคามที่สำคัญเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคเอเชียกลาง ที่มีสภาพอากาศแห้งแล้งอยู่แล้ว การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีกทะเลอารัล ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นทะเลสาบที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลก ได้เหือดแห้งลงอย่างมากในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา เนื่องจากการผันน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร การสูญเสียทะเลอารัลส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวง ต่อระบบนิเวศ และชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในพื้นที่ ในประเทศอินเดียเกษตรกรหลายล้านคนต้องพึ่งพาน้ำฝนในการทำการเกษตร เมื่อฝนไม่ตกตามฤดูกาลพืชผลเสียหาย และเกษตรกรต้องเผชิญกับความยากลำบากในการหารายได้ รัฐบาลอินเดียได้ดำเนินโครงการหลายอย่าง เพื่อแก้ไขปัญหาความแห้งแล้ง เช่น การสร้างระบบชลประทานการส่งเสริมการปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย และการให้ความรู้แก่เกษตรกรเกี่ยวกับการจัดการน้ำอย่างยั่งยืน ในประเทศจีนพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศกำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรง การพัฒนาเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วทำให้ความต้องการใช้น้ำเพิ่มสูงขึ้น ในขณะที่แหล่งน้ำมีอยู่อย่างจำกัด รัฐบาลจีนได้ดำเนินโครงการผันน้ำจากทางใต้สู่ทางเหนือ เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำ โครงการนี้เป็นโครงการขนาดใหญ่ที่มีเป้าหมายเพื่อส่งน้ำจากแม่น้ำแยงซีเกียง ไปยังพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศ ในทวีปออสเตรเลียซึ่งเป็นทวีปที่แห้งแล้งที่สุดในโลก ความแห้งแล้งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ออสเตรเลียต้องเผชิญกับภัยแล้งที่รุนแรง ซึ่งส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรกรรม และแหล่งน้ำการขาดแคลนน้ำทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างเกษตรกรและเมืองใหญ่ รัฐบาลออสเตรเลียได้ดำเนินมาตรการหลายอย่าง เพื่อรับมือกับความแห้งแล้ง เช่น การสร้างโรงงาน Desalination เพื่อผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเลการส่งเสริมการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ และการลงทุนในการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ จากเรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้ จะเห็นได้ว่าความแห้งแล้งเป็นปัญหาที่ซับซ้อน และมีผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน และระบบนิเวศ การแก้ไขปัญหาความแห้งแล้ง ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐภาคเอกชน และประชาชนเราทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาความแห้งแล้งได้ โดยการใช้น้ำอย่างประหยัด ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และรณรงค์ให้ผู้อื่นตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ความแห้งแล้งรุนแรงขึ้น การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเพื่อลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และป้องกันไม่ให้สถานการณ์ความแห้งแล้งเลวร้ายลงไปกว่าเดิม การลงทุนในการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อหาวิธีการจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และพัฒนาพืชที่ทนทานต่อสภาพอากาศที่แห้งแล้ง การให้ความรู้แก่ประชาชน เกี่ยวกับการจัดการน้ำอย่างยั่งยืน และการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้พวกเขาสามารถรับมือกับความแห้งแล้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความแห้งแล้งไม่ใช่ปัญหาที่แก้ไขได้ง่าย แต่ด้วยความร่วมมือและความมุ่งมั่น เราสามารถเอาชนะความท้าทายนี้ และสร้างโลกที่ยั่งยืนสำหรับคนรุ่นต่อไป และนี่คือบทสรุปของคลิปวิดีโอนี้ ที่เราได้ร่วมกันสำรวจเรื่องราวของความแห้งแล้งในหลากหลายพื้นที่ ได้เรียนรู้ถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น และได้เข้าใจถึงความสำคัญของการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน จากเรื่องราวที่ได้นำเสนอจะเห็นได้ว่า ความแห้งแล้งส่งผลกระทบอย่างกว้างขวาง ต่อชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนต่อระบบนิเวศ และต่อเศรษฐกิจเราไม่อาจมองข้ามภัยคุกคามนี้ได้อีกต่อไป การแก้ไขปัญหาความแห้งแล้งจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชน หรือประชาชนทุกคนล้วนมีบทบาทสำคัญในการสร้างความเปลี่ยนแปลง เราสามารถเริ่มต้นได้ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้น้ำอย่างประหยัด การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้การลงทุนในการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ไม้ยมกเพื่อการจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ และการให้ความรู้แก่ประชาชนเกี่ยวกับการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งความแห้งแล้งเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ แต่ด้วยความร่วมมือและความมุ่งมั่น เราเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถสร้างโลกที่ยั่งยืนสำหรับคนรุ่นต่อไปได้ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากชอบช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย